สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ พี่ควานโดจะมาใส่ หุ้มงานะคะ เพื่อกันสึกหรอนะคะ เวลาเขานอนเนาะ ดินที่เราเอามาถมให้เขานอน มันก็ค่อนข้างจะเป็นดินทรายนะคะ ช่วงนี้แบบงานแห่ก็หมดแล้วเนาะนะคะ ก็ป้องกันไว้นะคะ เพื่อไม่ให้สึกหรอไม่ให้หักนะคะ ให้หล่อๆงายาวๆนะคะ ใส่ให้นะคะ วันนี้ไม่ได้ออกป่านะคะ วันนี้ เด็กๆอยู่ในบ้านนะคะ แล้ว เราก็จะไปชลบุรีนะคะ ไปหาน้องออมทองน้องดาวทองนะคะ ที่ชลบุรีกันนะคะ ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะ เร็วสุดก็น่าจะสามวันนะคะ ไปก็หนึ่งวันกลับหนึ่งวันนะคะ เป็นสองวันแล้วก็อยู่กับเด็กๆอีกหนึ่งวันก็เป็นสามวันเนาะ พี่ใบอยู่นี่กับน้องขวัญเงินนะคะ ให้พี่ควานมีเป็นคนดูแลนะคะหญ้าอาหารเราก็จัดเตรียมไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยด้วยนะคะ <coughs> แดดจะส่องนะคะ ช่วงเวลาห้าโมงนะคะ ที่บ้านเราแต่แดดอ่อนแล้วนะคะ ไม่ ร้อนแรงนะคะ ไม่แดดจัดมากนะคะ เป็นช่วงที่ตะวันกำลังจะตกดินเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ง่วงนอนค่ะ ออกงานหลายวันติดนะคะ ดูหลับตานะคะแม่แม่ ง่วงนอนนะคะ ตาแดงน้ำตาไหลตลอดเลยนะคะ อยู่บ้านอย่าดื้อนะคะ เดี๋ยวเขาเอาน้ำเอายาให้พี่ใบก็อย่าดื้อนะ อย่าเล่นสายยางเด้อ ถ้าเล่นสายยางแล้วจะจะยากมากเลยนะ ต่อการเอาน้ำอาบน้ำให้นะ อยู่เฝ้าบ้านนะ ทองเพิ่ม ทองเพิ่ม ดูพี่ใบทองดีๆเด้อ ดูดูดู เข้าใจไหม ได้ยินเปล่า เออ เป็นบริการให้พี่ใบทองนะ <laughs> ดูดูดูแอบมองแอบมอง <laughs> อ่าเหลืออีกข้างหนึ่งอู้จะไปดูแลใบทองค่ะแม่แม่ โอ้ยเจ็บตาง่วงนอนโต้ลมนะคะ วันนั้นไปหนองคาย ทั้งไปทั้งกลับก็คือแบบ ไปก็ถึงเช้าเนาะ มานี่ก็ถึงตีหนึ่งนะคะ ก็นอนไม่เต็มอิ่มเนาะพี่ใบ เพราะว่าช้างโตนี่ตอนกลางวันเขาไม่ค่อยนอนอยู่แล้วนะคะ เขาจะนอนแค่เฉพาะตอนกลางคืน แต่อาจจะนอนเร็วหน่อยนะคะ ประมาณนั้น <laughs> เพราะไม่ได้ทำอะไร เพราะจะใส่ให้ งาจะได้ไม่หักไง งาจะได้ยาวๆ ได้มีงานแห่เยอะๆ เอ็นดูความง่วง ความง่วงค่ะแม่แม่ ง่วงนอนค่ะ อืม ง่วงนอน ดูคอดิ เป็นชั้นๆเลยคอน่ะ อืม ง่วงนอน ตาแดงเชียว มาปีนี้นี่งาใบทองเริ่มจะแบบงอนโค้งเข้าหากันแล้วนะคะ
Asal tidak.
หืม อะไรนะ
Asal lagi deh.
หมอ เดี๋ยวเพาะใส่ให้ อือ จะได้รูปหล่อรูปหล่อค่ะ อืม แต่พี่ใบเขาจะไม่ค่อยเล่นงาสักเท่าไหร่นะคะ เวลาอย่างกินต้นกล้วยกินอาหารอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เอามาแทง งานะคะ จะไม่ค่อยแบบยุ่งกับงาเลย งานี้เป็นงาตัดเมื่อ สองสาม ปีได้แล้วเนาะ สองปีได้แล้วเนาะพี่โด ก็ยังไม่แหลมนะคะ ยังอยู่แบบเดิมนะคะ ยังเห็นเป็นรอย รอยอยู่ เป็นลายงาอยู่ ง่วงนอน ง่วงนอนใบบอก ตอนไหนจะค่ำเนี่ย ตอนไหนจะมืด อยากนอนแล้ว <laughs> ตาแดงเชียว ดู ดูเอา มือ เออ ใช่ มือต้องอยู่เฉยๆ มืออยู่อย่างนั้นแหละ อย่ามาวุ่นวายกับพ่อ ดูดูเขาแอบ เขาซ่อนมือไว้ค่ะ เขาซ่อนมือไว้ <laughs> รู้จักความเหมือนกันนี่เราเนี่ย ฮะ ถ้าทำแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย พ่อตัดขนตาให้อีกบอก ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้ว เจ็บตา ตาแดงค่ะ ง่วงนอน ง่วงนอน อุ้ย อืม อืม อ้าว เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ โอเค เป็นการถนอมงาอีกแบบหนึ่งนะคะ ของควานบ้านเราเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่แม่จ๋านะคะ เฝ้าพี่ใบดีๆนะ พ่อกับแม่แม่อยู่ ทองเพิ่มดูแลพี่ใบทองดีๆเด้อ ได้ยินไหม มานอนเป็นเพื่อนพี่ใบอยู่ตรงนี้นะ นะ ได้ยินเปล่า เฝ้าอยู่ตรงนี้เลยนะ นอนด้วยกันอยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่ใบทองจะมา เอา เดี๋ยวใบทองก็จะแกล้งทองเพิ่ม นี่ไม่กลัวเลยนะ ฮะ ไม่กลัวเลยบอก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ